สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อนิตติ้งผ่าหน้าของเด็กน้อย รหัสคลิปคือ บี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อี พี นี้เป็น ep แปด ข้อมูลใน ep แปด นะคะ เราจะมาถักสลับสี แล้วก็จะมีเทคนิคของการถัก เอส แอล ทู K P หลังจากที่ถักสลับสีได้ถึงขนาดตามต้องการที่เราคำนวณไว้ตรงนี้แล้วนะ เราจะเก็บขอบโดยการที่ถักเป็นลายเดียวกับระบายชายเสื้อ ลายออกมาจะเป็นแบบนี้ จุดที่ลดจะอยู่ตรงใต้ท้องแขนนะคะ แขนเสื้อจำนวนจะต้องเท่ากัน แนวที่ลดจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เอส แอล ทู เค วัน นะคะ แล้วก็ part over สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ลดแค่ห้านะคะ แล้วก็ของต้นแบบจะเหลือรอบวงแขนตรงนี้ สี่สิบ ห่วง เพราะถ้าที่เราคำนวณไว้ สามสิบแปด มันจะเล็กไป ความยาวเราก็สามารถกำหนดได้ตามชอบ ขอบก็เหมือนกันนะคะ ขอบตรงนี้จะถักเหมือนกับชายเสื้อ ลายเดียวกัน แต่วิธีถักจะต่างกัน แถวต่อไปที่เราจะถักจะเป็นแถวที่ห้า สีที่ใช้คือสีขาว แถวที่เจ็ดนะคะ เราจะถักลดใต้ท้องแขน แถวนี้คือแถวที่ห้าค่ะ แถวที่สี่เราถักมาจนถึงห่วงสุดท้าย เลื่อน marker วิธีเลื่อนเลื่อนแบบนี้นะคะ เสียบแล้วมันก็จะข้ามมาฝั่งทางนี้ หลักที่หนึ่งของการเปลี่ยนสีไหมจะอยู่ตัวนี้นะคะ ไหมที่เราจะใช้จะเป็นสีขาว ถ้าเราไม่สลับสีเราก็ถักต่อ พับงานออกมาแบบนี้นะคะ มันจะมีเส้นตัวนี้เป็นเส้นสั้น ป้อนห่วงเข้าไป แล้วเราก็ถักนิด แถวที่หนึ่งสำหรับการเปลี่ยนสีนะ เราจะถักนิดอย่างเดียว ช่วงจังหวะของการสลับสีไหมจะอยู่ที่แถวที่สองเทคนิคที่เราใช้มันจะเป็นการสลับสี การ Magic Loop นะคะ Magic Loop ก็คือการถักเส้นยาวในตัวที่เป็นวงกลม นี้พอถักมาถึงสุดท้าย เวลาเราจะลูปกลับเราดึงก่อนนะ ดึงตัวนี้เข้ามา พอดึงเข้ามาแล้วหัวเข็มชนใส่ห่วง เราดัน เพราะถ้าเราดึงบ่อยๆ ระวังมันจะหลุด แล้วเราก็กลับด้านมา สีที่เราใช้ถักคือสีขาว ปัดสีเหลืองให้พ้นนะคะ สีเหลืองปัดมาทางนี้ ดึงด้านบน ดึงออกมาแล้วมันจะลูปสองข้าง แล้วเราก็ถักต่อ ถ้าเราใช้ Magic Loop ได้นะ เราไม่ต้องใช้ไม้เซ็ต เวลาเราถักชิ้นงานเล็กๆแบบนี้ ลายนิดอย่างเดียวค่ะ ถักวนไปหา marker แล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงแถวที่สอง เวลาถักอย่าตึงอย่าหย่อนนะคะ แรงมือพอดีพอดี ถ้าหย่อนเกินไปลายลูกโซ่มันจะไม่สวย ตึงเกินไปก็จะแน่นเกินนะ ใช้ดันเนี่ยค่ะ ดันหัวแม่นิดออกมา แบบนี้ เราถักด้วยสีขาวนะคะ วนมาจนถึงตรง marker เราเลื่อน marker เวลาเราเปลี่ยนสีไหมนะ แถวที่หนึ่งสำหรับการเปลี่ยนจะถักปกติ ต่อไปเป็นแถวที่หก ห่วงที่ ห่วงที่จะมีการเปลี่ยนสีคือห่วงนี้ห่วงแรก สำหรับแถวที่สองนะคะ ให้ทำแบบนี้ เอาหัวแม่นิดนะคะ พักห่วงนี้ ไหมจะอยู่ด้านหลัง ห่วงนี้ไม่ถักนะคะ สลิป แล้วห่วงที่เหลือถักนิด จุดด้านหลังตรงนี้เราดึงได้ แต่อย่าให้มันตึงมาก เพราะถ้าตึงตรงนี้มันจะรั้ง แถวที่สอง เราถักวน พอแถวที่สามถักวน แถวที่สี่ถักวน เฉพาะแถวที่สองเท่านั้นที่สลิปห่วงนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักวนไปนะ แต่ในแถวที่เจ็ด อันนี้เป็นแถวที่หก แถวที่เจ็ด เราจะมีการลดใต้ท้องแขน แถวนี้เป็นแถวที่เจ็ดนะคะ เรามาดูวิธีลดใต้ท้องแขน ตัว marker สีขาวตัวนี้เป็นตำแหน่งที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะลดเป็นแนวแบบนี้เลยนะคะ จนถึงปลาย เวลาเราจะลดนะ ห่วงที่ใส่ marker จะอยู่ตรงกลาง มันจะลดโดยที่มีหนึ่งห่วงอยู่ขวา หนึ่งห่วงอยู่ซ้าย ใช้สามห่วงนะคะ ลดหนึ่งครั้ง ห่วงจะหายไปสอง เราสลิปสองห่วงนี้พร้อมกัน เอส แอล ทู ก็คือสลิปสองห่วงจากซ้ายมาขวา นิดห่วงที่สาม แล้วยกสองห่วงนี้ข้าม ยกสองห่วงนี้นะคะ ข้ามห่วงที่เราถักนิด ลายออกมาจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะถักต่อ จบแถวที่เจ็ด เราก็จะถักอีกหนึ่งแถวด้วยสีขาวเป็นแถวที่แปด เดี๋ยวมาดูวิธีเปลี่ยนไหม จากสีขาวเป็นสีเหลือง เราจบงานแถวที่แปดนะคะ สีขาวเลื่อน marker แล้วเราจะเปลี่ยนไหมจากสีขาวเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม สีเหลืองมันจะอยู่ด้านหลังนะ ตอนนี้ อยู่ด้านหลังพาดมันขึ้นมา ปล่อยสีขาวลงไป ตอนที่พาดนะคะ ให้มันอยู่หน้าตาแบบนี้ มือยังจับสีขาวอยู่นะคะ ฝั่งทางซ้าย อย่าตึงนะคะ เอาแรงมือพอดีพอดี แล้วแถวที่หนึ่งสำหรับการเปลี่ยนสี ถักนิดอย่างเดียว ไม่ต้องทำอะไรกับมัน พอเรามาถักแถวที่สอง เฉพาะห่วงแรกห่วงเดียวที่เราสลิป เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวตามต้องการเลยนะ ช่วงจังหวะของลายก็จะเป็นแบบนี้ สีที่ระบายนะคะ เก้าถึงสิบสอง ตรงนี้จะเป็นสีส้ม สามถึงสิบหก เป็นสีขาว แถวที่สิบสี่นะคะ เราจะลดกลางแขน แถวที่ยี่สิบเอ็ด ตอนถักสีขาวลดกลางแขน อันนี้ลดตอนที่ถักสีส้ม เราลดไปเรื่อยๆ แล้วเราจะได้ขนาดแขนที่มันค่อยๆซอฟเข้าค่ะ วิธีเปลี่ยนสีไหมนะคะ จากสีที่เราถักอยู่สีขาวนะ เราจะเปลี่ยนกลับเป็นสีส้ม เราจะเลื่อน marker ตัวนี้ก่อน สีขาวลงไปอยู่ข้างหลัง สีส้มขึ้นมาอยู่ข้างบน ข้างหลังมันจะไขว้กันอยู่แบบนี้ ขาวลงไปนะคะ เอาส้มขึ้นมา ตรงนี้ห้ามตึงนะ เอาแบบพอดีพอดี เวลาสลับสีแถวที่หนึ่ง สีที่เราเปลี่ยนใหม่ตรงนี้นะคะ มันจะถักนิดวนรอบโดยที่ยังไม่ต้องทำอะไร เราก็ถักนิด จุดที่ต้องระวังก็คือจุดตรงเปลี่ยนตรงนี้ห้ามตึง ไม่งั้นมันจะรั้ง ถักลายนิดธรรมดาค่ะ อันนี้คือจุดที่เราเปลี่ยนนะ marker จะอยู่แบบนี้ เราถัก knit วนมาจนมาถึงห่วงสุดท้าย เราถักด้วยสีเหลืองนะคะ วนมาจนมาครบรอบ อันนี้ถัก knit ธรรมดานะคะ แล้วเราก็ย้าย marker มา จุดที่เราต้องระวังคือแถวที่สองสำหรับการเปลี่ยนสีไหมนะ แถวที่สองหลักที่หนึ่งทำแบบนี้ เอาหัวไม้นิดนี่นะคะ ข้างขวา ช้อนห่วงนี้ขึ้นมา แล้วไหมตัวนี้มันจะปัดอยู่ข้างหลัง สลิป แล้วห่วงที่เหลือถัก knit ปกติ จุดที่มีการเปลี่ยนใหม่มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเรานับจำนวนของแถวนะ ถ้าแถวที่เราถักอยู่ ตรงนี้มันจะมีอยู่สี่นะคะ แถวที่มันมีการเปลี่ยนไหม มันจะหายไปหนึ่ง แล้วมันจะไม่สะดุดตา จุดที่มันเป็นการเปลี่ยนก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแถวที่สอง พอแถวที่สามถักวนมา มันถักปกติ แถวที่สี่ปกตินะคะ อันนี้ถักสี่แถวแล้วเว้นหนึ่งนะคะ เว้นหนึ่งก็คือเปลี่ยนสีไหม เวลาเราจะเปลี่ยนสีไหม แถวที่หนึ่งถักนิดปกติ แถวที่สองห่วงที่อยู่ติดกับ marker เท่านั้นห่วงเดียวนะคะ ที่เราสลิป เทคนิคที่เราใช้อีกอันหนึ่งก็คือการถัก Magic Loop เวลาเราถัก Magic Loop งานจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็คือห่วงมันหมดจากไม้ด้านนี้นะคะ การถักงานวงกลมที่เป็นชิ้นเล็กแบบนี้นะคะ สมัยก่อนเขาจะใช้ตัวไม้สี่อันนะคะ ไม้เซต แต่ตอนนี้เราสามารถใช้เป็น Magic Loop ได้ ตัวนี้เป็นห่วงที่เราถักอยู่ อันนี้เราจะดันเข้าไปนะคะ เราก็จับให้มันอยู่คู่กันแบบนี้ เอาห่วงขึ้นมา พอจับคู่กันแบบนี้เสร็จแล้วเราจัดงานเราก่อนนะ จัดงานเราก่อนว่าเราจะถักสีอะไร สีขาวเราไม่ได้ถัก เราปัดให้พ้นมือ แต่ที่สำคัญคือมันต้องไม่มาเกี่ยวตรงนี้นะคะมันต้องไม่มาโผล่ ซ่อนมันไป จับสีขาวปัดไปต่างหาก เราจะถักสีส้ม นิ้วชี้กดห่วงด้านบน กดไว้ ดึงไม้ด้านบนออกมา แล้วมันจะเหลือห่วงฝั่งทางนี้ เคเบิลที่ใช้ตรงนี้นะคะ ความยาวหนึ่งร้อยเซน เวลาเราถัก และเวลาเราจะซื้อเคเบิลที่เป็นเส้นยาวนะ ซื้อเส้นที่มันเป็นหนึ่งร้อยเซนหรือหนึ่งร้อยยี่สิบเซนไปเลยค่ะ แล้วก็ถัก Magic Loop แบบนี้ได้ ถ้าแปดสิบบางทีมันก็จะสั้นไป ถักหมวกก็ได้นะคะ อันนี้เป็นการถักวนวงกลม แล้วเวลาเราจะถักนะ นิ้วชี้เรา จับตัวเคเบิลเนี่ยมาให้ชิด เราถักนิด ห่วงแรกนะคะ เอาให้ชิด แล้วเราก็ปล่อยได้ ที่เหลือเราก็ถักของเราปกติ แถวที่ถักอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่แถวที่สามสิบสี่ เรามาดูที่เราคำนวณไว้ สามสิบสี่ ห่วงที่สามสิบห้าเราจะลดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะลดทั้งหมด สองครั้ง ความยาวของแขนสามารถปรับได้ตามชอบ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ลดครั้งสุดท้าย วิธีลดแขนนะคะ แนวตรงนี้มันจะเป็นเส้นตรงมาเลยนะ ตั้งแต่จุดที่เราลดครั้งแรก ให้เราใส่ marker ไว้ แล้วเราลากขึ้นมา เวลาเรานับนับแบบนี้ ห่วงที่เราลดตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ตรงกลาง เวลาลดมันจะใช้ทั้งหมดสามห่วง ห่วงที่สองตรงนี้เป็นแนวเส้น ลายที่ใช้ถัก slip two นะคะ knit one แล้วก็ purl ลายที่เราใช้ลด slip two เค วัน pass over ค่ะ slip two slip แบบนี้ เหมือนเราจะถักนิดพร้อมกัน เลื่อนสองห่วงจากซ้ายมาขวา นิดห่วงถัดไป แล้ว pass over ก็คือเอาไม้ซ้ายนะคะ เอาสองห่วงที่เราสลิปตัวนี้ข้ามมา งานออกมาจะเป็นแบบนี้ หลังจากที่เราลดห่วงสุดท้ายไปแล้วนะคะ เราก็ดูว่าของเรายังต้องการสลับสีอีกไหม และต้องการถักความยาวเพิ่มหรือเปล่า ถ้าได้ความยาวตามที่เราต้องการ อย่าลืมนะคะว่าความยาวตรงนี้ของแขนเราคำนวณไว้แล้วว่า เราจะถักขอบอีกสองเซน เราจะเปลี่ยนสีชุดสุดท้ายนะคะ ความยาวของแขนเสื้อเราปรับได้ตามชอบนะ แถวที่หนึ่งนะคะ เวลาเราเปลี่ยนสี เราถักนิดวนรอบ แถวที่สอง เราจะต้องสลิปห่วงนี้ สลิปไหมตัวนี้อยู่ด้านหลัง แล้วเราก็ถักนิด แถวที่ถักตรงนี้จะเป็นแถวที่สี่สิบสองนะคะ แล้วต่อจากแถวนี้เราจะเก็บขอบ ตรงริมแขนเราจะเก็บขอบเหมือนกับตรงที่เป็นชายเสื้อลายนี้ เราจะถักวนมานะคะ จนมาถึงตรงจุดเริ่มต้น เราจะเก็บลายค่ะ ลายที่เราจะเก็บจะเป็นเหมือนกับตอนที่เราถักตรงชายเสื้อนะ แต่ว่าตอนที่เราถักตรงชายเสื้อมันเป็นการถักพลิกกลับไปมา ทีนี้ถ้าเราอยากให้เป็นลายนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนการถักจากการถักนิดเป็นการถักเพอแถวที่หนึ่งถักเพอแล้วเราก็ใช้ Magic Loop เหมือนเดิม ดึงตัวนี้เข้ามา ดัน อย่าดึงทางนี้นะคะ ใช้ดัน เพราะไม่งั้นถ้าเราดึงบ่อยๆ จุดนี้มันจะหลุดได้ แล้วก็หมุน นิ้วชี้จับด้านบน ไหมพาดขึ้นข้างบน ดึงด้านบนออกมา แล้วเราก็ถักเพอ แถวที่หนึ่งของการถักขอบแขน ถักเพอวนรอบ แถวที่หนึ่งนะคะ ของขอบแขนมันจะเป็นการถักวนวงกลม ถ้าเป็นชายเสื้อเนี่ยมันจะถักนิดทั้งไปทั้งกลับ แถวแรกถักเพอนะคะ แล้วแถวที่สองถักนิด ลายมันถึงจะเป็นลายเดียวกันนะ ห้ามถักเพออย่างเดียวนะคะ ลายนี้เป็นการถักนิด พอเราถักนิดวนมา จนมาถึงตรงจุดเริ่มต้น ตัวนี้นะ ลายที่เราถักจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นเส้นเหมือนตรงขอบชายเสื้อค่ะ เราดึง Magic Loop หมุนกลับ แถวต่อไปเป็นแถวที่สาม marker เราจะคั่นข้างบนหรือทำแนวตรงนี้ก็ได้นะคะ แถวที่สามของชายเสื้อ เริ่มโดยการที่เราถักเพอแถวสามถักเพอ แถวสี่ถักนิด แถวห้าถักเพอ แถวหกถักนิด แถวเลขคี่นะคะ ถักเพอ แถวเลขคู่ ถักนิด ถักออกมาจนได้ความยาวเท่ากับชายเสื้อหรือที่เราต้องการ ลายมันจะเป็นรอนแบบนี้ ถ้าเราถักถูก ด้านในจะต้องเป็นลายเดียวกัน นิดหนึ่งแถวเพอหนึ่งแถวค่ะ เวลาเราถักตัวขอบตรงนี้นะคะ เราจะถักเพอหนึ่งแถว แล้วก็นิดหนึ่งแถวสลับกัน ลายออกมาจะเป็นแบบนี้ จำนวนของลอนตัวนี้เท่ากับชายเสื้อ ทีนี้พอเราจบงานนะคะ ถ้าเราเริ่มด้วยเพอนะ งานเราจะจบด้วยเพอ พอมาถึงห่วงสุดท้าย เราจะเก็บห่วง วิธีเก็บที่ง่ายที่สุดแนะนำให้ใช้เข็มโครเชต์ค่ะ ปลดห่วงออก ปลดห่วงนะ เอาหัวเข็มโครเชต์นะคะ แทงลงไปในช่อง ดึงห่วงออกมาแล้วดึงผ่าน ดึงออกมาจากไม้นิดแล้วรวบ แทงดึงรวบ เก็บแบบนี้นะคะ วนรอบจนครบ แล้วเราก็จะใช้เข็มปักคอสติชในการที่จะซ่อนเชื่อมลายค่ะ เก็บวิธีนี้จะง่าย จับตัวนี้ให้อยู่ ปลดออกมาจากห่วงก่อนแล้วค่อยรวบนะ เหมือนกับตอนที่เราปลดห่วงชายเสื้อ แต่อันนี้มันเป็นวงกลมค่ะ ทำเหมือนกัน นี่ เราปลดห่วงด้วยเข็มโครเชต์นะคะ วนมาเรื่อยๆจนมาถึงห่วงสุดท้าย เราล็อกห่วงไว้ก่อน พอเราล็อกห่วงเสร็จแล้วเราตัดเส้นนี้ จุดที่มันมีการเชื่อมต่อตรงนี้นะ เราจะเก็บทีหลัง แขนเสื้อ หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ แขนข้างนี้เก็บขึ้นมาจำนวนเท่าไหร่จดไว้นะคะ เพราะว่าอีกข้างหนึ่งเราจะต้องถักให้เหมือนกัน ของต้นแบบจะเก็บขึ้นมาทั้งหมด ห้าสิบ ห่วงนะ ตอนที่เราจะคำนวณ เราจะต้องวัดส่วนนี้ออกมา เนี่ยค่ะ วัดตรงคอถึง จุดที่เราเว้นตรงใต้รักแร้ตรงนี้ว่าของคุณได้เท่าไหร่ เราถึงจะคำนวณเป็นแขนเสื้อออกมา แขนเสื้อที่จบด้วยลายตัวนี้นะคะ มันจะเป็นลายเดียวกับตอนที่เราถักชายเสื้อ เพื่อให้เวลาเขาใส่แล้วแขนมันจะไม่รั้งค่ะ อีกหนึ่งข้างคุณถักให้เหมือนกัน จุดที่มันมีการเปลี่ยนสีไหม มันจะถูกซ่อนอยู่ด้านหลัง อันนี้เป็นสีที่สลับ ข้อมูลทั้งหมดนะคะของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดนะคะจะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ คลิปต่อไปเราจะมาติดกระดุมนะคะแล้วก็เก็บส่วนประกอบทั้งหมดให้เรียบร้อย พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ